ครับมาดูการต่อแตรนะครับ แตรก้นหอยนะครับ ของ Yaris นะฮะ Yaris อีแดงนะครับ <laughs> นะครับนี่ดูนะครับ
เนี่ย
จากทีมงานเจ๊กเลยครับ ทีมงาน
แต่เซ็ต
ฮะ
บีบแต่
ให้ผมบีบใช่ไหมครับ สรุปแล้วผมทดลองนะครับ มีเสียงครับ
เอายาวๆด้วย โอเค
โอเคนะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> นะครับ เป็นวิธีการต่อโดย เจ๊กเลยนะครับ เจ้าของรถเขานะครับ
เอาวิธีต่อคู่นะครับ ต้องใส่2ตัว
ต้องใส่2ตัวแล้วครับ
เอาอันนี้ออก
ต้องไม่ต่อพ่วงออกจากนี่มาเหรอครับสองอันไปเลย
ครับต่อพ่วงไหนเส้นหนึ่ง
แน่นะครับจุ่มเขากันอันหนึ่งก็แล้วตัว
แม่นแล้ว
ภาษายังครับจุ่มครับ
จุ่มภาษาอีสานครับ
แปลว่าอะไรครับ
จุ่มแปลว่าเอามารวมกันไว้
อ๋อโอเคครับเอามารวมกันไว้นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ดีจริงครับในช่องนี้นะครับ แต่ช่องตัวเองไม่ทำครับช่อง อยู่ช่องคนอื่นไปเรื่อยนะครับ นะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับผ่าน นะครับเครื่อง Yaris นี่เครื่อง 1,400ใช่ไหมครับ
1,200ครับ
1,200นะครับผมนี่มั่วไปเรื่อยนะครับ 1,200นะครับเนี่ยมันดูเครื่องยนต์นะครับ
ดังดีไหม
นะครับเครื่องยนต์ Yaris นะครับนี่เอามาเพิ่มอีกตัวแล้วครับนะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ
ต้องดังดีอยู่
ฮะกระดังดีตัวเนาะ
ดังดีแล้ว
นั่งโป๊กๆอยู่
ฮะ
บ่สนใจเด้อบัดนี้
สนใจอยู่ครับประมูลใน100 กว่าบาทจะเอาอยู่ ประมูลให้อีกนิดเด้อมันได้100 กว่าบาท
อันนี้เท่าใดก่อนเจ๊
ร้อย นะ
150บ่
ร้อยนึง
น่า100เดียวค่าส่ง50 บาทคุ้มอยู่ดอก
ค่าส่งไปรษณีย์39 บาท
ปกติสมัยก่อนมันคู่ละ500เคยซื้ออยู่ ไซนูโวตะกี้เพื่องแบตชิบหายอะไรสมัยก่อน
กินส้มตำไหม
นี่นะครับจะหาวิธีการต่อ2 อันออกมานะครับ
ต้อยแน่
ต่อพ่วง นะครับ2ตัว จากทีมงานเจ๊กเลยเจ้าเก่าขาประจำนะครับ โดย Yaris นะครับ
แป๊บแป๊บ
ดูรองเท้านะครับ ดีมากสวย
กินที่อร่อยไหม
นะครับคันตัวเก่าออกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเก่าไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ
ไม่ออก
คันไม่ออกนะครับ ไม่ออกแล้วก็ทำยังไงดีครับ หรือจะไปสร้างแลนด์มาร์คใหม่ นะครับตอนนี้หาวิธีการ ให้ก้นหอยแต่ก้นหอยอยู่ก่อนไม่รู้จะให้มันอยู่ไหนนะครับ ไม่รู้จะให้มันอยู่ตรงไหนนะกำลังหาวิธีการอยู่นะครับตอนนี้ ต่อนะครับตอนนี้หา ที่เพิ่มที่ <laughs> หาที่อยู่ให้ก้นหอยได้แล้วนะครับตอนนี้กำลังขันน็อตนะครับ โดยทีมงานเจ็คเลยนะครับติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สติ๊กเกอร์หรือเสื้อนะครับเรารับสกรีน รับสติ๊กเกอร์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ <laughs> สนใจก็สั่งมาได้นะครับนี่ก็ติดแก่แต่ก้นหอยนะครับ หาที่อยู่ให้ได้ตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งนะครับต้องหาที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ติดลงดินนะครับให้ ไส้เดือนให้อะไรฟังไปนะครับ
ได้
นะครับนี่ตัวนี้เป็นสายไฟนะครับต่อจากของเดิมนะครับ ต่อจากของเดิมมานะครับแล้วก็มาเข้าขั้วนะครับขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเป็นสายดินครับออกไป สายหนึ่งไม่ต้องผ่านไฟ แล้วก็ไป ขันจะน็อตตัวไหนก็ได้นะครับในรถนี้นะ กำลังต่อนะครับตัวนี้ ผมเมื่อกี้ลองแล้วดังครับมีเสียงดังนะฮะใช้ได้นะฮะตอนนี้กำลัง ต่อเอาจริงเอาจังครับ นะไม่ต้องรื้อแล้วนะครับ ต่อแล้วก็จะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้มีเด็กมาให้กำลังใจด้วยนะครับน้องสอนนะครับในคนนี้น้องสอน อย่าลืมไปติดตามน้องเขาที่ YouTube นะครับของครูการด้วยพันไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับน้องเขามีความสามารถเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางเป็นช่างต่อไปในอนาคตนะครับ มาดู ทีมงานช่างนะครับจากเช็คเลยนะครับ
ไม่ได้
นี่ครับก็เจาะรูเพิ่มนะครับนี่เมียมาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าถามหาหม่องต่อมันอยู่หม่องไหนนะครับนี่นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนนี่จะตำมะละกอนะครับบักฮุ้งนะครับ
กินไหมคะ
กินครับกิน ทำการเจาะรูเพิ่มนิดหน่อยเพื่อเนื่องจากใช้สายไฟแข็งนะฮะ มันก็เลยจะเข้ายากนิดนึงมันฟิตนะฮะถ้าเข้าแล้วก็คงจะไม่เป็นไรก็เข้าเลยนะใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าแรกๆมันก็จะ ธรรมดานั่นแหละ <laughs> อันนี้แอบแฝงอะไรปะวะ
มันจะหลวมเนาะ
จะรวมนิดนึงอะไรเงี้ย
เหมือนมันไม่สด
ไม่เคยสดนะแล้วนี่ก็อยู่ที่คนรักษาใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวไหมเนี่ยเข้าเรื่องมั่วไปแล้ว นี่ก็มีอีกคนนึงนะครับนี่ท่านประมวลครูประมวลมาอีกคนนึงนะครับ
มาไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลยต้องหลบไว้
นะครับนี่มาอีกคนนึงนะครับครูประมวลนะครับ
เฮ้ย แน่ใจใช่ทองแดงมัดนี้นะ
ของวัดครับของวัด
อ๋อมี
สวัสดีครับ ดู Yaris แถวนี้ ดูการติดตั้งแตรนะฮะ Yaris เนี่ย นี่นะครับ Yaris นะฮะ New Yaris นะครับ อันนี้ก็พันสายไฟด้วยเทปนะฮะ ก็เอาความตามต้องการเลยครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบหนาไม่หนายังไงก็เอาความปลอดภัยกันนะ
กินเยอะถ้ามันได้กิน เอาให้แล้วไม่พอไปกินกับแม่
ในตอนนี้เป็นวิธีการลงสายดินนะฮะเดี๋ยวยังไม่ลงนะแต่ว่าขันไว้ก่อนนะตอนนี้ก็จะขันเข้าคู่นะคู่ตรงหน้านะ อันนี้ต้องมีน็อตเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ คนที่ดูแล้วไม่รู้นะฮะ ถ้าคนรู้ก็ทำไปเถอะนะฮะทำตามอำเภอใจไปเลย ถ้าคนไม่รู้ก็สำหรับผู้หญิงนะถ้าผู้หญิงก็ปรึกษาได้นะครับเช็คเลยนะฮะติดต่อมานะครับสำหรับสาวๆในพิจารณาเป็นพิเศษนะ
บริการติดต่อให้ฟรีเลยนะครับ
บริการติดต่อให้ฟรีเลยครับถึงที่เลยครับอันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็ทำการขันน็อตนะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ อันนี้ก็หาที่เอานะครับว่าตรงไหนมันจะปลอดภัยก็ น่าจะขันได้ประมาณก็ทำได้เลยนะ ขันเสร็จพอขันเสร็จก็ คงจะต้องเป็นการเก็บสายไฟนะครับตอนนี้ก็ ใครอยากเก็บสวยยังไงก็เลือกนะครับเลือกที่ได้เลยแล้วก็
แล้วทางมันไปไว
นะฮะก็ เดินสายไฟให้เรียบร้อยก็ให้เพื่อความสวยงามหรือไม่สวยก็คงไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะต้องมีพลาสติกนะครับปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะมองไม่เห็นละ นะครับแต่ก็ด้วยความที่เราจะต้องติดก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยไปนะครับเพราะรถของเราเองนะครับ นะ นี่ครับ กำลังขันนะครับ
มันจะไปไวกว่าตำแหน่งอื่น
แล้วยังไง มันก็ไม่ยุบอ่ะเอาไว้
ถ้ายังมีแนวโน้มว่าจะปรับไอ้
ขันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือเก็บสายไฟครับผม ขันไปขันให้แน่นเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อยฮะ
มันกัดใครไม่รู้อ่ะ
ระวังตรงนี้นะครับต้องคว่ำนะครับคว่ำปากแต่ลงนะครับเพื่อ
หลาว่าใครน่าจะมาเอาพ่อทำอะไรนะ
กันน้ำเข้านิดนึงนะครับ
อปพล
เอออปพลจะมาเอาไปเอาไม่ได้
พอขันเสร็จนะครับก็จะเป็นการอะไรต่อนี่ สายดินใช่ไหม
แต่แกก็บอกว่าจะหาคนตัดต้นไม้ใครก็ไม่หา
อันนี้เพื่อพันให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> กับสายที่ไฟที่ต่อมาจากแต่นะครับนั่นนะครับผ้าเทปนะครับเทป
ช่างเนี่ยผมหาทั่วเลยเพิ่งจะได้ช่างเล็กมาเนี่ย ว่างงานพอดี
วันนี้มี background อะไรฟ้าร้อง ใครจะตกอยู่ไกล วันนี้ตอนนี้ยังแดดอยู่นะครับแดดแสงแดดเยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้น่าจะ อยู่ไกลพอสมควร ก็เป็นการขันตรงไหนที่มันสายไฟที่เล็ดลอดก็พันๆไว้หน่อยนะครับเพื่อ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเหลือขั้นตอนก็คือเก็บสายไฟต่างๆนั่นเองนะครับ
ไม่ได้ ได้ช่างเล็กมา อยู่ในงานนะ แต่ไม่เอาคน ที่เกียจต่อหน้างานขึ้นไปตรงนี้ คนเดียวก็ต่อไม่ไหว ต้องสองคนช่วยกัน
ขันนี่นิดนึงเพื่อต่อสายดินนะครับเอาสายดินมาฝากไว้นิดนึง ใส่กับตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นโครงรถนะฮะ ตรงนี้อาจจะสะดวกก็ขันออกมา ต่อสายดินเข้าไปนะครับเองนะฮะ
โทรบอกแม่ เขานู่นแล้วเปล่าย้ายไอ้ ทำไม้หรือเปล่า
นี่ครับพอปอกสายไฟเสร็จก็ลงไปเลย ยังไม่เสร็จนะ <laughs> เนื่องจากสายตาไม่ค่อยดี ทีนี้เข้ามาดูใกล้ๆ แล้วก็ใช้ กูขันเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คงจะเป็นการวิธีการ เก็บสายไฟต่อไปนะครับนี่ตอนนี้ ก็ดังไหมลองไหมลองดูเลย บีบแตรหน่อยครับท่านโอ้โหที่จะได้ถ่ายให้มันเต็มๆ
ตี 1ตี 2ยังมาเล่นเฉย
ใช้ได้ครับ นึกว่ารถ10 ล้อมานะครับ <laughs> แรงแรงมันประสานกันพอดีไงสองตัวประสานเป็นเสียงประสานนะโอเคครับผ่านครับก็
แรงไหม
bye bye ครับเดี๋ยวเก็บสายไฟไม่ต้องไปดูมันแล้วล่ะ <laughs> ใครจะเก็บยังไงก็เก็บนะครับนี่ครับ bye bye ครับ bye bye ช่าง bye bye หน่อยโอเค